รอหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้า ขวาเข้าขวาเข้า
ให้เขาเล่นก่อน
หลัง
เล่นก่อนมีหลังมีหลังมีหลัง
เกียวสวยตีกันเองละ
พี่ยังจุ่มอยู่เลย
ไปตัดคนนึงไปตัดคนนึง
เดี๋ยวตัดให้
รีคอมไม่ทันแล้วนะ จริงเหรอรีคอมคือหนูไม่ทันแล้วนะ เอ้ยแต่แบบวันนี้หนูแหลกมากเลยนะแบบในสมองก็แหลกอ่ะ
สวัสดีครับโย่บร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โร
ทำไมแอนอย่างนั้น
โอ้โหเชี่ยหนูทำไมหนูแหลกทุกครั้งที่มี airdrop เลยวะ
โซดาไฟสวัสดีครับ
โอ้ยหนูไม่ไหว
แล้วใครเป็นคนนัด3 ทุ่มรวมตัวแก๊งไอ้เหี้ย
ใจเย็นครับบอส
โทษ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  ไม่ใช่หมายถึงว่าเรานัด3 ทุ่มรวมตัวแก๊งไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึงทุกคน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 แหลกเหมือนกันใช่ปะ อ๋อหนูคิดว่าเป็นที่คอมหนู
ได้ครับ
เลยอะ
โอ้ยเสื้อนี้เหรอเฮ้ยเทอยู่
เห็นไหมสีน้ำตาลเด่นเลยพี่จริง
มี
รถระวังนะระวังตกมาเจ็บนะ
พี่อยู่
กระเป๋า489ครับ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
แก๊งไทม์3 ทุ่มไม้แค่นี้
เฮ้ยพี่เผา ผมเปลี่ยนเซลล์สมองใหม่เรากลับมากรุงเทพแล้วแบบ
ไม่ชินอีกเหรอ
มันใหญ่ไปอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้ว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 
ใช่ ไอ้สัตว์
ขอลั่นลาอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้ว
ขอลั่นลาหน่อยครับพี่
แล้วสาธุ
ให้ดีอาร์ป่ะ
พี่เลยครับขอลั่นลาหน่อย
ทำไมเข้าวงได้ก่อน
ดีอาร์ไหน
เฮ้ย2 วิเริ่มแล้วนะเอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เขาเข้าวงไปแล้วอ่ะ
เข้าวงได้แล้วอ่ะ
เออ
ไปแล้ว
ปล่อยแม่ง
ไปรอที่วงปะไปรอที่วง
พวกกูมีน้ำมาด้วยอ๋อไม่ใช่
สุดเตี๋ยวตามมาสุดเตี๋ยวตามมา
แล้วเราเปิดเขาก่อนเลยป่ะพี่
จุ่มแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมเขาเข้าวงไปตั้งนานแล้วอ่ะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนโหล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 
ฟังนะฟังนะมีคนจุ่มแล้ว
ทำไมเขาเข้าวงไปก่อนดีกะ
ไอ้ลุงตัดเองลุงตัดเองลุงตัดเอง
มัดไปมัดไป
มาไปมาไป
มัดเอง
ไป
ระวังพุ่งซ้าย
หลังจะเข้าหลังจะเข้ารอหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้า ขวาเข้าขวาเข้า
ให้เขาเล่นก่อน
หลัง
เล่นก่อนมีหลังมีหลังมีหลัง
เกียวสวยตีกันเองละ
พี่ยังจุ่มอยู่เลย
ไปตัดคนนึงไปตัดคนนึง
เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้
มีคนจุ่ม ไปเนี่ยเอานี่ก่อนเลย
อุ้ยอุ้ยซอซอ
อุ้ยเอา
ใช่ใช่มีคนล้ม มีล้มแล้วสองล้มแล้วสอง
มีคนจุ่มมีคนจุ่ม
พะโล้โดนพะโล้โดน
ค่อยๆใจเย็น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 
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนกูเตียวถอยมาก่อน กูเตียวถอยมาก่อน
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยหลุดอ่ะ
สุดเตี๋ยวรวมสุดเตี๋ยวรวม
เอาหลังก่อน
พี่โล้นตายอ่ะพี่โล้นตาย
ไปไปไป
บอสบอกเอาหลังบอสบอกเอาหลัง
เป็นสิเต็มแล้ว
ระวังนะระวังนะระวังนะ เอาหลังมันก่อนเลยละกัน
ท้อ
เอาหลังก่อนเลย
โคบอยู่โคบให้อยู่โคบให้อยู่
ถอยมารวมกัน
มาสุดเตี๋ยวรวมสุดเตี๋ยวรวมตรงนี้สุดเตี๋ยวรวมตรงนี้ รวม
พี่ปีเตอร์ยังเอาอ่ะแม่งชอบอ่ะ
เฮ้ยพี่ปีเตอร์แม่งเอาจริงว่ะ
พี่ปีเตอร์ก็เอาพี่จัดไป
ไม่นะครับ
ทิ้งเลยเลียทิ้งเลยชูไม่ติดทิ้งเลยชูไม่ติดทิ้งเลย
หลุดห้าพยักหลุดเอาห้าพยักก่อน
ดีแล้ว
เชี่ยดึงไม้ไม่ออก
พี่หน่วงสาย
อะไรวะเนี่ย
เมืองน่วงเมืองน่วงเมืองน่วง
มีคนจุ่มมีคนจุ่ม
เฮ้ยระวังไฟขับนะระวังไฟขับระวังไฟขับ
ขอโทษเธอ
กูก็กลัวกูก็กลัวอุ้ยสลิป
ขอโทษ
อุ้ยอุ้ย
ระวังนะ
ไปซัดกันข้างล่างดีกว่า
ขอโทษ
โซนโซนโซนไว้พี่โซนไว้
โซนใจเย็น
สวยสวย
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
เขียวโซนเขียวสวยเข้าเขียวสวยเข้าเขียวโซน
เหลืองมาเหลืองมาเหลืองมา
สุดเตี๋ยวโซน
เฮ้ยข้างหลังอะไปออเยอะเกินออเยอะเกินไปบอกเพื่อนข้างหลังออเยอะเกิน
เฮ้ยสุดเตี๋ยวกลับมา
มานะมาดูหน้ามาดูหน้าหน่อยพี่ดูหน้าซ้ายซ้ายซ้าย
สวยเข้าเขียวสวยเข้าเขียวสวยเข้ารอโซน
เออสวย
เฮ้ยมีคนชุบมีคนชุบตรงนี้มีคนชุบตรงนี้
เฮ้ยกระหล่ำชุบ
หลบหลบหลบเดี๋ยวบูทเดี๋ยวบูท
โซนไว้นะโซนไว้โซนไว้โซนไว้
โซนโซนสุดเตี๋ยว
บูทอยู่บูทอยู่ หลบหน่อยเอา
เจนชิดมาเจนชิด
เอ้ยเอาเจเนซิสก่อนเจเนซิสเอาเจเนซิส
โซนไว้โซนไว้
อ่ะโซนโซนครับสุดเตี๋ยวโซนสุดเตี๋ยวโซน สุดเตี๋ยวโซนครับสุดเตี๋ยวโซน เอาเคียวสวยทีละคนครับเอาเคียวสวยทีละคนเอาเคียวสวยทีละคน
เหนือไปพี่เหนือไปพี่
ได้ได้
หมัดกับไม้
ตี
กูว่าตายแน่เลยว่ะกูตายแล้ว
ตายแล้ว
หน่วงแล้วตายแล้ว
โอเคโอเค
คำสุดท้ายก่อนสั่งลา
อุ้มไม่ได้ว่ะ
ถ้าเขาได้ตีนี่เขาฟรีเรา
อุ้มไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเก็บของไม่ได้พี่เก็บของไม่ได้
มันหน่วงมันหน่วงเอ้า
มันน่วงมันน่วง
อะไรวะเนี่ย
สวย
เอาได้นะเอาได้
มาเหนือน้ำหน่อยเหนือน้ำหน่อย
ตีหมดตีหมดตีหมดเล่นต่อ
อันนี้สี่ถุง
เก็บบูทไปบูทแฟนเลยนะคะ
มันลิงอยู่ในพุ่มหญ้าครับผม
แล้วพูดสี่ถุง
ปล่อยพี่ปีเตอร์เล่นกันเถอะนะปล่อยแล้ว
เอ้ยเก็บของหมดแล้วเหรอ
เขาอยู่ในพุ่มนั่นแหละถอยออกมาถอยมาดิ ถอยออกมาถอยออกมาเลยตกใจ
ไม่เหลือของเหลืออะไรบอกกูด้วย
อุ้ยได้กูด้วย
พี่กูสี่ถุง
โอเคโอเคโอเค
หลบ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  สวยน้องไปเลยน้องไปสอง
ให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
น้องไปสองเลย เอาว่ะ
ทั้งหมดพี่
เอาว่ะ ไอ้เหี้ยหนูเก็บไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่เหลือใครแล้ว
จุกกำลังจุก
ไม่เหลือใครแล้วไม่เหลือใครแล้ว
เทพอะเอาเทพอะ
เอ๊ะหมดแล้วปะ
คิดถึงเธอจังเลยครับที่รักให้เขาชุบเธอไหมครับที่รัก ที่รักครับ
กล้าชุบมาเล่นปะล่ะ
ให้เขาชุบเธอไหมครับ
กลัวไงกล้าชุบ
จริงเหรอคะเขาเก็บท่าบูทไว้ให้เธอคนเดียวเลยนะคะที่รัก
ไอ้เหี้ย
สวยสวยมากพี่
อุ้มไปหาหมอเลยครับ
ก็เดี๋ยวขอไปชุบเธอไง
สวยสวยหมดครับหมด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 
ไม่เหลือแก๊งนึงอ่ะสภา
เอ้ยเหลือไอ้นั่นเอาด้วยเอาด้วย
เธอกด X ดิเธอกด X เธอกด X เร็ว เดี๋ยวตัวมันแข็งเธอ
ตัวอะไรว่ายน้ำอยู่อ่ะ
เธอกด X เร็ว ที่รัก
พอแล้วพอแล้วหมดแล้วพอแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวรอ airdrop มันหายก่อนค่อยช่วยค่อยช่วยโอเคโอเค
เก็บเลยเก็บ
ที่รักครับ
ก็เออก็ปล่อยเลย
เฮ้ยคน
เธอมาหิใส่เขาเพื่อ
ได้
ต้องไว้ตรงไหนอ่ะ
ไม่เอาไว้เอาลง
ไว้ตรงนี้ป่ะไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้เฮ้ยทุกคนมารวมนี่นะ
มันมีคนข้างล่างด้วยนะ เอ้าเอารวมอย่างนั้นเหรอ
ทำไมวางไม่ได้
รวมที่ไหนกันแน่ครับ มันหน่วงอ่ะ โอ้ไม่ติดเลยอ่ะ
แย่แล้ว
ใจเย็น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 ทุกคนใจเย็น
โอ้ไม่ติดเลยอ่ะ
แบบไม่ได้เลย